สวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นนะคะ เมื่อเช้าเจอกันก่อนไปส่งลูก ตอนนี้เจอกันก่อนที่จะไปรับลูกนะคะ เมาส์นิดหนึ่งวันนี้ได้ไลฟ์เช้าเย็นนะคะ เพราะว่าวันนี้วันหยุดวันจักรีแห่งชาตินะคะ นี่วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องหัวข้อกระดูกทับเส้น เพราะว่าแม่ปุ้ยเป็นกระดูกทับเส้นมา โหตั้งแต่10 กว่าปีมั้งเมื่อกี้โทรไปถามแม่ว่าแม่เป็นกระดูกทับเส้นมานานไหมแม่บอกจำไม่ได้ แต่ตอนนี้คือตอนนี้แม่หายแล้ว แม่ไม่มีอาการแล้วนะคะ แม่ไม่มีอาการแล้ว แม่ไม่มีอาการแล้วเพราะว่า แม่กินอะไรวะแม่กินอะไรไป แม่กินอะไรไป เดี๋ยวเปิดการมองเห็นแป๊บหนึ่งนะคะ แม่กินอะไรไปทำไมแม่ถึงได้ หายจากปวดหลังกระดูกทับเส้นอะเบาเสียงเสียงดัง เอาเสียงแป๊บหนึ่งโอ้ เสียงดังเสียงดังทีนี้ ศศิประภากิรสธานนท์กำลังดูอยู่นะคะกำลัง <laughs> เปิดการมองเห็นให้ตัวเองนะคะ ทีนี้นะคะแฮปปี้มีความสุขทีนี้เมื่อกี้ก็โทรไปถามแม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าปุ้ยได้ดูนายแพทย์เปี่ยมโชคเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะคะก็จะมีหนึ่งคำถามที่บอสปุ๋ยได้ถามนายแพทย์เปี่ยมโชคว่า เป็นโรค หมาเข้ามา <laughs> เป็นโรคกระดูกงอกหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วก็กระดูกเคลื่อนนะคะปวดหลังมากปวดหลังแล้วก็ทีนี้ก็รักษาตามอาการจากคุณหมออยู่นะคะ ทีนี้ก็มาถามว่าทานอะไรได้บ้างเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราทานอะไรได้บ้างนายแพทย์เปี่ยมโชคก็จะแนะนำ คู่นี้นะคะแนะนำคู่นี้เลยแนะนำคู่นี้ให้คุณลูกค้าทานนะคะที่เป็นโรคนี้อยู่แต่ว่าแม่ปุ้ยทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวแม่ปุ้ยไม่ยอมทานนี่แม่ปุ้ยเขาจะไม่ทานอะไรเลยเขาจะทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะเขาบอกว่าเปลืองของลูก <laughs> แล้วก็บอกไม่เป็นไรแม่ซื้อคืออยากให้แม่หายใช่ไหมอยากให้แม่หายแล้วก็จะแบบให้แม่นู่นกินนู่นนี่นั่นแม่ก็ไม่เอาแม่ก็กินแค่โปรตีนของเราตัวเดียวนะแต่นายแพทย์เปี่ยมโชคอ่ะ แนะนำ2ตัวนี้นะคะทุกคนแนะนำ2ตัวนี้นะคะ <laughs> สวัสดีนะมาอีเจให้พรนะมาอีเจนะคะมันเป็นคาถาสำหรับคนขายออนไลน์นะคะใครอยากขายดิบขายดีนะคะเอาไปใช้ได้นะคะโอ้เพิ่งตื่นนี่แหละแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าทาปากนะเราจะใช้ฟิลเตอร์นิดนึงนะคะใช้ฟิลเตอร์นะคะอากาศขมุกขมัวมากนะคะ ฝนตกกันไหมที่บ้านฝนตกไหมหนึ่ง บ้านปุ้ยมืดมากนะคะตกตกหยุดหยุดนะคะทุกคนทำไมนายแพทย์ถึงบอกว่าทานโปรตีนแล้วก็คอลลาเจนของเราได้ทำไมนายแพทย์เปี่ยมโชคถึงบอกว่าทานคอลลาเจนของเราได้นะคะเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นส่วนประกอบ ทุกอวัยวะในร่างกาย เล็บผมกระดูกนะ เนื้อเยื่อต่างๆ เนื้อเยื่ออักเสบ มันจะมีแบบว่ากรดอะมิโน 18 ชนิดที่เขาไปช่วยนะคะ เขาไปช่วยเพิ่มเนื้อเยื่อให้เรา เนื้อเยื่อในเนี้ยมันอยู่ในกระดูกสันหลังของเราด้วยนะคะ ก็เลยไปเพิ่มตัวนี้ให้เราได้แบบลดอาการปวดหลังอะอาการของคนเป็นกระดูกทับเส้นน่ะ คือแม่ปุ้ยเนี่ยจะเดินได้ไม่ถึง 29 หรอกจะปวดหลังมาก ปวดหลังแล้วก็เหงื่อออก เพราะว่าแม่ปุ้ยเป็น ปุ้ยถึงได้พูดได้บอกอาการถูกนะคะ แต่คนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ คือแม่ปวดหลังมาก <laughs> ไม่มีกรรไกรแม่นั่งได้ไม่นาน ยืนนานไม่ได้ แม่จะนอนคว่ำนะคะ จะนอนคว่ำคือนอนเหมือนคนขี้เกียจอะจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกแม่ปวดหลังนะคะ แม่เขาจะนอนแบบเราเห็นอาการแม่แล้วเราก็สงสาร บอกแล้วแต่ตอนนี้แม่หายแล้วหนึ่งแม่ปุ้ยหายแล้ว เพราะว่าเขากินตัวนี้ไป5 ซอง กินไป5 ซองก็5 เดือนเนาะแม่กินไป5 เดือน5 เดือนแล้วก็แม่หายแล้วเมื่อกี้โทรไปถามไงว่าแม่เป็นมากี่ปีแล้วเราจะออกมาไลฟ์สดใช่ไหมแม่ก็บอกว่าหายแล้วอะจำไม่ได้แล้วว่าเป็นมากี่ปี <laughs> แต่รู้ว่ามัน10 กว่าปีนะคะก็โอเคก็ดีขึ้นหน่อยแม่เขาไม่ค่อยกินเลยหรอกนะคะ แต่เขายอมกินโปรตีนอะ ก็ดีใจที่แม่เขายอมเปิดใจกินโปรตีนนะ แต่พวกกาแฟพวกคอลลาเจนอะไรเงี้ยเขาไม่กิน ก็งงใจเขาเหมือนกันนะคะ ทีเนี้ย โปรตีนอะมันเป็นส่วนประกอบในร่างกายเลยทุกส่วนทุกอวัยวะ ตั้งแต่หัวจรด โอเค ได้เดี๋ยวให้กินยันแบบว่าอายุ100 ปีเลยเดี๋ยวจะให้คุณแม่กินจนอายุ100 ปีนะคะ คือคอลลาเจนเนี่ยมันเป็น 75% ของร่างกาย ส่วนประกอบของร่างกายเลย 75% ที่ไม่รวมน้ำนะ คือเนี่ยตั้งแต่เนี่ยหนังศีรษะจนถึงเล็บเท้าอะเนี่ยเห็นไหมทุกคนปุ้ยทำเล็บมาเนี่ยเล็บมันต้องเหลืองนะ ปุ้ยทำเล็บมาเดือนหนึ่งเล็บมันต้องเหลืองเพราะว่ามันไม่มีอากาศหายใจเขาใช้กาวติด เนี่ยเล็บมันจะไม่มีอากาศหายใจมันจะต้องเหลืองใช่ไหมแต่เล็บปุ้ยไม่เป็นอะไรนะเล็บปุ้ยแบบชมพูปกติมากเนี่ยเพราะว่าปุ้ยมีคอลลาเจนปุ้ยมีโปรตีนที่ปุ้ยกินทุกวันเนี่ยร่างกายเราได้รับโปรตีนทุกวันเนี่ยดีมากๆนะคะ ทุกคนใครที่แบบว่าเป็นสายสวยอะสายสวยทำนู่นทำนี่ทำไปเลยเพราะว่าเรามี แต่ต้องให้มีโปรตีนนะต้องให้มีโปรตีนในร่างกายให้ครบให้แบบถึงนะคะทุกคนเมื่อเช้าไปกินไปแล้ว3แคปซูลนี่ปุ้ยจะกินอีก1แคปซูล แล้วก็จะไปรับลูกนะคะแล้วค่อยก็กลับมาออกกำลังกายก่อนนอนนะคะทีนี้ ที่นายแพทย์เปี่ยมโชคบอกนะคะ เรื่องเป็นโรคกระดูกงอกโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นโรคกระดูกเคลื่อน ถามว่าทานตัวไหนได้ สามารถทานตัวไหนของเราได้เนี่ยทานได้2ตัวเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าในกระดูกอ่ะไม่ได้มีแค่แคลเซียมนะไม่ได้มีแค่แคลเซียมและแมกซีอะไรนะ และแมกนีเซียมพูดผิดนะไม่ได้มีแค่แคลเซียมและแมกนีเซียมนะเขาจะมีโปรตีนในกระดูกของเราด้วยนะคะทุกคน เนี่ยเขาจะมีกระดูกให้เราด้วยนะคะเพียงแต่ว่าคอลลาเจนเพียงแต่ว่าโปรตีนในกระดูกเราอ่ะมันจะ น้อยกว่าพวกแคลเซียมแมกนีเซียมใช่ไหมเนี่ยคือเขาจะลดลงตามลำดับอะไรอย่างนี้ลงมานะคะแล้วก็ ในหมอนรองกระดูกก็มีโปรตีนเพิ่มขึ้นจาก กระดูกของเราขึ้นมาหน่อยนึงนะคะเป็นโปรตีนนะไม่ว่าแล้วก็พวกเนื้อเยื่ออะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับเอ็นเนี่ยนะคะ เขาจะแบบไปช่วยบำรุงให้ดีขึ้นนะคะส่วนกระดูกสันหลังเราอะจะถูกห่อหุ้มไปด้วยพังผืดก็เป็นโปรตีนนะ นะคะแล้วพวกพังผืดพวกเนื้อเยื่อพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นส่วนประกอบที่พยุงสันหลังของเราให้มันแบบมันอยู่อย่างเงี้ยนะคะให้มันดีขึ้นให้มันอยู่ให้มัน หลังตรงหลังค่อมไม่ปวดหลังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ทีนี้ถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลังอ่ะก็คือรักษาตามอาการที่คุณหมอบอกนู่นนี่นั่นไปนะคะรักษาตามอาการที่เรารักษาอยู่อ่ะคุณหมอบอกให้ทำอะไรเราก็ทำแล้วก็ทานโปรตีนกับตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนะคะซึ่ง 70% นะคะ 70% ที่นายแพทย์เปี่ยมโชคเขาดูแลพวกนี้อยู่นะดูแลแบบเคสนี้อยู่นะคะที่ว่าปวดหลังปวดกระดูกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทานเนี้ยไม่มีข้อเสียเลยนะไม่มีข้อเสียนะคะมีแต่ข้อดีนะคะมีแต่ข้อดีซึ่ง 70% น่ะทาน อาหารเสริมทาน อาหารเสริมที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายเราอะแล้วดีขึ้น 70% เลยนะดีขึ้นทุกคนนะคะแต่ไม่ถึงกับหายนะแต่ดีขึ้นลดอาการปวดหลังแต่แม่ปุ้ยหายแล้วแม่ปุ้ยหายแล้วคือแบบเมื่อกี้เราไปถามคือปกติแม่ปุ้ยจะเป็นคนที่แบบว่าสวัสดีค่ะ แม่ปุ้ยจะเป็นคนที่แบบว่านั่งชวนไปไหนไม่ได้แม่จะนั่งนานไม่ได้แม่จะปวดหลังปวดหลังมากปวดกระดูกทับเส้นมากแม่เขาอยากไปผ่าตัดซึ่งข้างบ้านแม่เป็นกระดูกทับเส้น2คนนะก็ไปผ่าตัดที่เชียงใหม่มา กลับมาก็ เหมือนเขาต้องใส่ไอ้ที่ดามหลังอะที่ดามหลังตลอดเวลาน่ะไม่รู้ปุ้ยจำไม่ได้เพราะแม่เล่าให้ฟังนานมากไม่รู้เขาใส่เหล็กข้างหลังด้วยหรือเปล่านะคะ ทีเนี้ย แล้วเวลาหนาวอะเวลาหนาวเขาก็จะปวดหลังปวดอะไรนะแล้วทีนี้แม่เขาก็บอกว่าอยากมีตังค์สักกี่แสนไม่รู้กี่แสนไม่รู้ไปผ่าตัดหลังกี่แสนไม่รู้ก็อยากไปผ่าตัดแบบเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราไม่ได้มีเงินแสนขนาดนั้นเราก็แบบรักษาตามอาการไปเรื่อยๆจนมาเจอโปรตีนนะคะจนมาเจอโปรตีนแล้วก็ให้แม่กินได้ไป5เดือนแล้ว5เดือนแล้วเมื่อกี้โทรไปถามเฮ้ยแม่ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นได้ยินแม่บ่นเรื่องปวดหลังปวดหัวเข่าปวดกระดูกเลยนะคะแม่บอกว่าหายแล้ว เนี่ยไม่มีอาการปวดหลังเลยเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะไปช่วยรักษาเนื้อเยื่อเขาจะไปเพิ่มโปรตีนให้เนื้อเยื่อซึ่ง กระดูกเราอะก็ต้องใช้โปรตีนนะคะเพียงแต่ว่าเขาจะใช้น้อยน้อยจากพวกแคลเซียมพวกอะไรเนาะนะคะแต่ถ้าทานตัวนี้ควบคู่ด้วยจะไปช่วยในการบำรุงรักษาให้มันแบบเพิ่มขึ้นให้มันดีขึ้นนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราอย่ามองข้ามสิ่งดีๆนะมันมีแต่สิ่งประโยชน์นะไม่มีข้อเสียเลยเนี่ย ไม่มีข้อเสียอะไรเลยนะโปรตีนอะจริงๆโปรตีนของปุ้ยเนี่ยไม่มีข้อเสียเลยมีแต่ข้อดีมีแต่ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นหุ่นดีขึ้นหลังดีขึ้นใช่ไหมทุกคนแต่ ถ้าอยากดีขึ้นจริงๆอ่ะต้องคุมหวานด้วยนะทุกคนคุมหวานด้วยนะคะแล้วก็ มีเคสหนึ่งนะคะ สมองบวมแต่ปุ้ยก็แนะนำเขาไปแล้วแหละเขายังไม่เปิดใจนะสมองบวมเลือดออกในสมองก็ ไอเนี้ยชา แขนชาไปนะคะแขนชาไปปุ้ยก็เลยบอกว่าโหอยากให้ทานโปรตีนมากเลยจะไปช่วยให้เขาแข็งแรงขึ้นนะคะช่วยแบบ คือโปรตีนน่ะเขาจะมีกรดอะมิโน18ชนิดนะคะที่ไปช่วยในการ บำรุงสมองช่วยแบบ ลดการอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยให้เขาได้แบบว่า ดีขึ้นโอเคขึ้นนะคะ ยัง ปุ้ยก็เลยบอกว่าโหอยากให้ทานเลยเขาบอกเดี๋ยวเขาขอไปคุยก่อนขอไปถามหมอก่อน ว่างั้นโทรไปถามหมอขอไปถามหมอก่อนว่าหมอให้ทานโปรตีนไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ย มันแล้วแต่หมอนะบางหมอถ้าหมอเข้าใจเขาจะให้ทานโปรตีนได้นะแต่ถ้าหมอบางท่านไม่เข้าใจเขาก็ไม่ให้ทานนะคะทุกคน ทำไมโปรตีนถึงดีต่อร่างกายเพราะว่าเขาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอที่เราแบบ พังไปอ่ะใช้ร่างกายพังไปอ่ะคนที่ยังไม่มาเจอโปรตีนอ่ะใช้ร่างกายพังนะคะกินหวานกินเค็มกินรสจัดกินแอลกอฮอล์กินนู่นกินนี่กินนั่นอะไรอย่างเงี้ยใช้ร่างกายนอนดึกนอนน้อยนะคะขับรถอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วยได้มากเนี่ยทุกคนเนี่ยทานตัวนี้ไปนะยังช่วยไปยุไปอะไรนะสร้างเยื่อหุ้มเส้นประสาทเพื่อป้องกันอันตรายในเส้นประสาทอย่างบางคนเส้นอะไรเส้นเลือดออกในสมองเส้นเลือดในสมองแตกอะไรเงี้ยเนี่ยป้องกันได้นะคะทุกคน เนี่ยชื่ออะไรนะกรดอะมิโนที่ชื่อเชอรีนนะคะชื่อน่ารักจังชื่อเชอรีนตัวนี้นะคะเป็นกรดอะมิโน18ชนิดนะคะ เนี่ยใช้ระบบไฮโดรไลท์นะระบบไฮโดรไลท์ที่ใช้น้ำเข้าไปผลักดันให้เป็นแบบกรดอะมิโนกรดเล็กๆนะคะเป็นไฮโดรไลท์ทุกคนใช้ไฮโดรไลท์เนี่ย มีแต่ประโยชน์นะคะไม่มีโทษตับไตไส้พุงก็ไม่มีโทษต่อตับไตไส้พุงเลยเพราะว่าทำมาจากข้าวเหนียว ทำมาจากข้าวเหนียวนะคะทุกคนอันนี้ปุ้ยกินเพื่อที่จะให้สุขภาพผิวดีขึ้นนะคะอันนี้กินให้ผิวดีผิวสวยผิวใสผิวสว่างผิวออร่าผิวเจิดจรัสเดินไหนก็แบบว่ามีแสงนีออนในตัวตลอดเวลานะคะเดินกลางคืนไม่ต้องใช้ไฟเลยนะจะหมดแล้วแม่ <laughs> แม่ฝนแม่ฝนโกซีจะหมดแล้วแม่ ส่งให้ลูกด้วย650ใช่ไหม650แม่ส่งให้ลูกด้วยนะคะจะหมดแล้วส่งฟรีส่งฟรี650ส่งฟรีอะฮิวอะฮิวฮิวฮิว <laughs> หมดดีจังเลย กินก่อนกินก่อนกินโชว์ก่อนว้าวว้าวนี่คืออะไรพี่ฝน <laughs> ว้าวนี่คือสั่ง ไม่ได้ลูกค้าไม่ใช่ลูก <laughs> ไม่ใช่ลูกค้าสั่งปุ้ยแล้วว้าวนะปุ้ยสั่งแม่ <laughs> แล้วว้าว
1
ชื่นใจ
เอาเตรียมตัวไปรับ
เมาส์ก่อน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 นะคะทุกคน แล้วก็อาร์จินีนนะคะหนึ่งในกรดอะมิโน18ชนิดที่ชื่ออาร์จินีนเนี่ยนะคะใครอย่าง มันจะไปช่วยทำให้บาดแผลหายนะอย่างเช่นเราจะไปผ่าตัดใช่ไหมเราเตรียมตัวการผ่าตัดเลยนะแล้วเมื่อเราผ่าตัดเสร็จอะ ฟื้นตัวมาทานได้เลยไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดคลอดผ่าตัดศัลยกรรมเสริมหน้าอกเสริมจมูกทำอะไรคือแบบฟื้นตัวจากยาสลบอะทานได้เลยนะคะเพราะว่าจะไปฟื้นฟูแผลให้หายเร็วไม่ต้องกินเข่งกินไข่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยทานโปรตีนเลยทานโปรตีนเลยนะคะช่วยและตัวเนี้ยเธอตัวเนี้ยไปช่วยชะลอความแก่นะคะนี่จากมีข้างละ18ตอนนี้เหลือข้างละ3 <laughs> ตีนกาข้างละ18นะคะเหลือข้างละ3แล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพราะกินตัวนี้นี่ทุกคน <laughs> ตีนกาเพียบนะคะใครอยากตีนกาหายนะคะกินตัวนี้นะกินตัวนี้นะจริงๆเนี่ยหายไป15แล้ว <laughs> มี60แคปซูลนะคะทุกคนโอ้ยสิวขึ้นสิวขึ้นจากการที่ปุ้ยไปกินไอ้นี่มากินนมสดคาราเมลมานะคะทุกคนทุกคนแล้วใครที่ น้องชายไม่ทำงานนี่18บวกน้องชายไม่ทำงานจัดไปนะคะ ใครอย่าส่งมาอีกนะใครส่งมาดิฉันขายของนะคะดำดำมืดมืดไม่เอาเอาไปกินให้มันชมพูใสๆแล้วค่อยมาโชว์นะ ถ้าใครอ่ะใครหนอนดำนะคะมาซื้อตัวนี้ไปกินก่อนซื้อตัวนี้ไปกินนะคะแล้วพอขาวใสชมพูแล้วค่อยมาโชว์นะดำดำไม่ดูไม่จรรโลงตา
ปุ้ย เอามา
เอาของแม่มาเหรอ กินซะ
เอามาผสมกับเรา
ช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยลดคอเลสเตอรอลให้เราด้วย <laughs> ทุกคนเนี่ยมันดีตรงนี้มันดีตรงนี้โอ้ช่วยบรรเทาอาการข้ออักเสบของรูมาตอยด์แม่ปุ้ยเป็นรูมาตอยด์นะจ๊ะแม่ปุ้ยเป็นแบบสารพัด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ปุ้ยเป็นสารพัดเลยไม่ว่าจะเป็นรูมาตอยด์ เป็นกรดไหลย้อนริดสีดวงทวารหนักโอ้โหคุณแม่เป็นหมดนะคะคุณแม่เป็นแบบหนึ่งในวิจัยเลยนะคะหนึ่งในวิจัยของโพธาพีนะคะเป็นทุกอย่าง ความดันเบาหวานนะคะนอนกรนนอนไม่หลับ เป็นไม่มีฮอร์โมนไงแม่ตัดมดลูกไป10โอ้ตั้งแต่ปุ้ย9 ขวบอะ9 ขวบ19 29 29 ปีแม่ปุ้ยตัดมดลูกไป29 ปีสองข้างนะสองข้างนะแล้วแม่จะไม่มีฮอร์โมนใช่ไหมแม่ก็จะหงุดหงิดง่ายเป็นลมง่ายไม่สบายแบบตัวเย็น แม่ไม่ได้ตัวร้อนนะแม่ไม่สบายแบบตัวเย็นแล้วก็คนวัยทองอ่ะไม่มีฮอร์โมนอ่ะเป็นลมอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเป็นลมเป็นลมเป็นลมอยู่นั่นแหละนะคะแล้วก็ปวดหลังปวดกระดูกกระเดี่ยวปวดหัวเข่าปวดไปหมดนะคะจนเจอโปรตีนอ่ะ แล้วแม่จะไม่มีฮอร์โมนทางเพศเลยจะไม่มีฮอร์โมนทางเพศเลยนะคะแม่ไม่มีฮอร์โมนทางเพศเลยและแม่เจอตัวนี้ไปนะคะตอนนี้ฮอร์โมนทางเพศของแม่กลับมาปกติมากแม่ไม่เครียดแล้วแม่เป็นโรคซึมเศร้าแม่เป็นโรคประสาทหากินยาหมอจิตเวชเป็นโรคซึมเศร้าขั้นฆ่าตัวตายขั้นแบบคนมาชวนไปฆ่าตัวตายอ่ะ คนมาพูดข้างหูแม่ถามว่าใครมันพูดข้างหูวะแล้วแม่แบบพูดไม่รู้เรื่องนะแม่จะนั่งตาลอยนั่งตาลอยเลยใครคุยด้วยแม่ไม่รับรู้เลยนะคะ แม่นั่งตาลอยอย่างเดียวพอเราถามอ่ะแม่ก็ฮะอะไรเมื่อกี้พูดอะไรลืมพูดไม่ถึง3 คำลืมนะคะทีเนี้ยแล้วตอนนี้นะโอ้ยแม่จำได้ ตอนนี้แม่จำได้ดีมากเลยเราพูดอะไรไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์หน้าแม่มาพูดกับเราแล้วอะ ว่าแม่จำได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ดีขึ้นหน่อย
ชื่นใจนะคะชื่นใจกาแฟก็ชื่นใจนะช่วยการลดหิวจุกจิกคืนเนี่ยปุ้ยหิวใช่ไหม ปุ้ยหิวแต่ยังไม่ถึงเวลากินข้าวเย็นเราต้องกินพร้อมลูกไปรับลูก5 โมงเย็นนะกว่าจะได้กินก็6 โมงหรือทุ่มหนึ่งนะคะก็จะกินกับลูกแล้วทีนี้ เราหิวตอนนี้เราก็ไม่กินก่อนไงเพราะเดี๋ยวเราอาจจะไปกินรอบสองกับลูกใช่ไหมเราก็ไม่กินขนมไม่กินนมไม่กินอะไรเลยเราก็มาตัดสินใจที่จะกินตัวนี้มันก็จะลดความหิวให้เราไปถึงได้อาหารเย็นได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาออกกำลังกายก่อนนอนนะทุกคน กินแล้วมันรู้สึกมีพลังเราอยากออกกำลังกายเราอยากไปวิ่งนะคะทุกคนโอ้มีเด็กแทรกมีเด็กแทรกสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะข้าวแกงวันนี้ข้าวแกงไม่ยอมไปโรงเรียนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวปุ้ยไปรับลูกก่อนนะ เดี๋ยวปุ้ยไปรับลูกก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวปุ้ยจะไป อู่ทองปีดาวิทย์นะ ทักมาได้นะคะ มีติดรถตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่กล้าเอาลง ถ้าวันไหนเอาลงแล้วจะแบบต้องวิ่งกลับมาที่บ้านอีกรอบหนึ่งก็เลยติดรถไว้เลยนะคะโปรตีนโบต้าพีกาแฟ นะคะ โบต้าพีพัทนะคะ ซื้อแล้วไปกินนะ อย่าไปซื้อแล้วไปมอง ซื้อแล้วไปมองไม่สวย ซื้อกินแล้วสวยนะคะโรคแพ้ตัวเองโรคพุ่มพวงโรคอะไรกินได้หมดนะจ๊ะทุกคนยกเว้นโรคไตที่หมอจำกัดน้ำหมอจำกัดอาหารไม่สามารถทานได้นะคะแต่ถ้าเป็นไตที่หมอยังไม่จำกัดอาหารยังไม่จำกัดน้ำสามารถทานได้นะจ๊ะทุกคนเพราะว่ามีลูกค้าที่เป็นไตระยะที่3ก็ทานมาแล้วแล้วก็ดีขึ้นหมอถามว่าไปทำอะไรมา อ้าว เลิศประเสริฐศรีนะคะไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชมนะคะ4 ล้านคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมวบมวบ